ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่คือหน่วยเฉพาะกิจพญาเสือนะครับก็เข้าร่วมกับสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก จังหวัดเชียงใหม่นำหมายศาลนะครับของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเข้าไปตรวจค้นโรงงานไม้แปรรูปแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ถามว่าทำไมถึงเข้าไปในโรงงานแห่งนี้ได้สาเหตุอย่างที่ผมเล่าไปในเบื้องต้นเพราะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปขยายผลหลังจากที่ไปเจอนะครับการจับกุมไม้เนี่ยไปเจอไม้ท่อนเนี่ยไม้ประดู่สองท่อนนะ
ค่ะ
ในพื้นที่ของตำบลผาช้างน้อยที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาไม้สองท่อนเนี่ยถูกชักลากมาไว้ที่ริมห้วยเนี่ยเหมือนรอการขนย้ายเจ้าหน้าที่เขาคาดการณ์ว่าไอ้สองท่อนเนี่ยไอ้ไม้ประดู่สองท่อนเนี่ยน่าจะมีออเดอร์มีคำสั่งจากเหล่านายทุนเขาก็เลยเฮ้ทำยังไงดียังไม่เอาไปดีกว่า
อืม ค่ะ
ตัดสินใจครับใช้เทคโนโลยีที่มีณปัจจุบันเอาเครื่อง จี พี เอส เนี่ยฝังลงไปในเนื้อไม้ประดู่
อา
อ่าแล้วก็รอจังหวะและเวลา
ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อตอนประมาณสักเกือบเกือบตีสองนะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน มันมีสัญญาณเตือนมาว่ามันมีการเคลื่อนย้ายไม้คุณแน่
อืม
ไม้ประดู่สองท่อนเนี่ยขนย้ายมาที่ตัวอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
โอ้
ลักษณะสถานที่เนี่ยเหมือนเป็นสถานที่ปิดทึบด้วย
เป็นโรงงานเหมือนเป็นโกดังในการเก็บของอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วไปเจอขยายผลกับกลุ่มอื่นๆอีกมากเลยใช่ไหม
ถูกต้อง วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่
โอ้
ยี่สิบสอง มิถุนายนเจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปขอให้ศาลจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยออกหมายค้นที่โรงงานแห่งนี้หน่อยนะครับพอเข้าไปนะครับแน่นอนว่า เจอท่อนไม้เป็นจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ไปเจอท่อนไม้ประดู่นะ ที่ฝัง จี พี เอส ไว้ด้วยที่ไปเจอที่จังหวัดพะเยาเนี่ยก็เลยมั่นใจเลยว่านี่แหละเป็นโรงงานที่นายทุนเนี่ยนะฮะสั่งให้เอาไม้ประดู่เนี่ยมาไว้ที่นี่แน่นอนนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็เนี่ยตรวจยึดไม้ได้อีกหลายสิบท่อนเลยเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้ก็เตรียมที่จะจับผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนี่ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ต้องให้กำลังใจนะครับหน่วยเฉพาะกิจพญาเสือนะโอ้โหเขาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะ
ค่ะ อา อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นไม้เถื่อนนะคะ แล้วก็น่าจะขยายผลต่อไปกลุ่มนายทุนได้อีกมากเลยนะคะ
อ๋อ และที่สำคัญนะมีข้อมูลนะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเคยถูกเจ้าหน้าที่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเข้าตรวจยึดไม้ประดู่แล้วก็ไม้แปรรูปมาแล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินคดีแล้วก็กลับมาทำพฤติกรรมแบบเดิมอีกโอ้โหอันนี้โทษต้อง
โอ้
ต้องเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะ
ค่ะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
โอ้ทำผิดซ้ำซากนะฮะแบบนี้
อืม อ่ะ